สวัสดีครับผมมาอ้าว
ทำ <laughs> อยู่พวกเราครับ my nik joe ครับผม
มานิกโจครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนนะพี่นิก
ตลาดหัวมุม
ที่ไหนอะบอกเขาหน่อย ผมไม่รู้
ไอ้ที่มันเป็นซอกๆเหลี่ยมๆอ่ะไอ้ที่มันเป็นมุมมันเนี่ยมันอยู่ตรงนั้น
<laughs> เอา
มันคือเรื่องจริง
ถนน
ก็ตรงนั้นมันเป็นสี่แยก แล้วมันอยู่ตรงหัวมุมเขาเรียกตลาดหัวมุมไง
อ๋อครับผมครับครับครับ
เกษตรนวมินทร์เดี๋ยวเราไป
นะ
หาของกินเนี่ย
วันนี้มาหาของกินล้วนๆนะพี่นิกเนาะหิวหิวหิวแล้ว
เต็มครับผม
เดี๋ยวมาหาของกินสัก20 บาท
ไปเลยเด้อ
ไป พี่เอางัวไป เอางัวไปสักตัว
งัวเหรอ
โคนม
มึงไทยบ้านไหนวะมึงเรียกงัว คือสรุปแล้วเราจะไปหาของกินกันเจอไหม
เดินวนๆครับผมเดี๋ยววน พอดีวน3 รอบเข้าโบสถ์
วนสามรอบโกนหัวเขาโบสถ์แม่งเลยวนสามรอบแล้วเนี่ย
3 รอบครับ
เฮ้ยเขาจัดไอ้นี่ปีใหม่แล้วเหรอ
นะ
เขาจัดไฟปีใหม่มึงอย่าบังโอ้โหมึงบัง มึงไม่เป็นงานเลย สวยมาก
คนก็สวยตลาดก็สวยพี่
อะไรนะ
คนก็สวยตลาดก็สวยครับ
อ๋อกล้องไม่ได้ยิน กูขอโทษที
ตรงนี้ไม่มีของกินเลย
ของกินอยู่ตรงไหน ไม่ใช่แนวเราให้มาเดินดูเสื้อผ้าเนี่ย
วน
เราก็ เดินไปเรื่อยๆซึ่งไม่เคยมา
แล้ว
ไม่เคยรู้แล้วก็มั่วอีกแล้วครับคอนเทนต์แม่งไม่เคยคิด
ครับผม อยากมาก็มาเหมือนเดิม
my nik joe ทำอะไรไม่เคยคิดกูไม่เข้าใจคิดอะไรสักหน่อยไหมก่อนจะทำคอนเทนต์เนี่ย ไปเดี๋ยวไปหาของกินซึ่งถามใครสักคนไหมว่าของกินอยู่ตรงไหน
นี่
กินปลาหมึกโจ้งเลี้ยงปลาหมึกกูเลยนะ
โอ้
ปลาหมึกตัวโตเดี๋ยวกูเลี้ยงหอย
หอยอีกแล้ว
บอกไอ้โจ้ชอบกินหอย
ถูกต้องครับกินทุกอย่างครับหอยแครงหอยแมงภู่หอยนางรม พี่เอามะพร้าวสักลูกว่ะพี่นิก
ฮะ
มะพร้าวสักลูกว่ะ
มึงจะไปกินเหรอ
ขาย
จัด
มีถอดเสื้อไหมครับ มะพร้าวถอดเสื้อ
อะไร
งั้นเอาเป็นลูกก็ได้ครับ
มะพร้าวถอดเสื้อที่เป็นขาวๆนะ
อ่า
เขาเรียกมะพร้าวถอดเสื้อเหรอ
ใช่แล้วพี่นิก
โอ้กูเพิ่งรู้นะเนี่ย
<laughs>
<laughs> เลยกดปิด
ที่นี่เราไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะครับผมโหพลาดอ่ะไม่เป็นไรเจ้าอื่นมีพี่นิกไปลุย
ใช่
ลุยลุย
มีเยอะ <laughs>
เดี๋ยวเดินหาร้านน้อยๆก่อน แล้วค่อยมานั่ง ไป
คือเจอกระจกนี้กูต้องส่อง
ต้องสอง
คนอย่างนี้ก็มีด้วย
พี่เดี๋ยวซื้อทิชชู่ต้องมวนไหม
เชชู อะไรก็เอา
อันนี้ก็ได้อันนี้เท่าไหร่ครับ จ้ะเอาอันนี้แหละ
คนอย่างกูกินจี่หอยเป็นนี่ก็บุญแล้วนะ ให้กูกินชีส ทองม้วน
ทองม้วน
ทองพับ
ทองพับ
มันยังไม่ถึงรอบใช่ไหมมันเลยยังไม่ม้วน
โอ้ <laughs> เอาสักกระปุกหน่อยพี่ครับผมอุดหนุนพี่เขาหน่อยครับผมพี่ผมหล่อป่ะครับขอบคุณครับผม
ก็เลยพับ ก่อนมา
ไม่พี่เขาบอกว่าผมหล่อ หล่อไปหมด ไปหาของกินต่อครับผม
คือกูอยากได้ของคาว กูยังไม่กินของคาวเลยแม่ง
มาของหวานเลย
ฮะ ไหน ร้านไหน
เดินผ่านมาแล้วชุดละ60
ไปเอาดิ
ลองขับไปดูปะล่ะ
อ่ะ เดี๋ยวนอนิวกินปลาหมึก
เดี๋ยวพี่มาถ่ายตรงปลาหมึก
เฮ้ยนี่ไงไอ้ปลาหมึกที่เราเห็นในนั้นใช่ไหม แม่งน้ำลายไหลแล้วพวกดูอ่ะ มึงก็กินคนเดียวอ่ะประเด็นอ่ะ
เออ
กูจะกินมึงจะยุ่งอะไรกับกูนักหนาเนี่ย ดูหน้ามันเลยเห็นหนีอ่ะ
ขอถ่ายหน่อยนะครับ ฝากร้านด้วยนะครับผมดงหมึกครับผมร้านดงหมึกอร่อยมากเลยครับ
หาข้าวกินดิ
พี่เอาไปเลย
เอาหมูเอา <laughs> เนื้อตีไม้ครับ
เขาขายเนื้อพี่ยังจะเอาหมูอ่ะ
กูขอโทษ
ฝากร้านหน่อยนะครับโคตรเนื้อย่างครับผมนี่
มึงอะแพร่มเยอะ
ของก็น่าอร่อยแม่ค้าก็น่ารักอัดแน่
พวกนี้ไม่ได้กินเหล้านะเหมือนมึงเมาไอ้แต่เมาชีสนะ
ไม่ได้ เมาดิบ <laughs> เมาดิบครับ พี่ตลาดนี้มันเปิดทุกวันเลยใช่ป่ะครับ อ๋อ พี่คนสวยว่าเขาเปิดทุกวันพี่นิก
เดี๋ยวรอบหน้าเรามาแก้มือตะเวน
อ่า ใช่
เราจะมาตะเวนแจ่มๆเลย
เนี่ย
โจ้เขามีคนละครึ่งด้วยมึงมีคนละครึ่งกับเขาไหม
ผมไม่มีแอปอะดิพี่
มึง
ผมไม่มีแอป เดี๋ยวมาวันหน้าเดี๋ยวไปใช้คนละครึ่งก็ได้
เดี๋ยวขโมยของแม่กูมา
เดี๋ยว เออ
ไอ้นี่นอนนิวซื้อปลาหมึก
เดี๋ยวครับผม อ่า จะตังพี่เขาก่อนพี่
ครับผม
ซิม อือหือ
ครับผม ขอบคุณครับ หมึกเขากรอบนะโจ้หมึกเขากรอบมาก
พี่เขาขาย
นี่ไงเอ้ยอยากกินพอดีเลย
พี่ลูกนี้เท่าไหร่ครับ 2,500 2,500นี่ที่เราคุ้นเคยก็จะมีอันเนี้ย อะไรวะ
งัดครับ ได้เลย
ไปไหนอ่ะ
เอานี้
ครับ ฝากร้านด้วยนะครับผม
5 บาทขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ร้านอะไรนะพี่นิก ปลาหวานแล่นแล้วจ้าเอา ใช่ปะ ใช่ร้านเนี่ยโอ้นี่ครับชื่อร้านครับ
<laughs>
ปลาหวานแล่นแล้วจ้านี่
ตอนนี้ว่าจะเอาอะไรนะเอานิวไปไหนแล้ว นี่เดี๋ยวเราซื้ออีกสัก 2-3 อย่างแล้วไปหาที่นั่งกินดีกว่า เราล่างร้านส้มตำ สบายปากลำบากตูด นั่นไหนไข่ส้มตำ
เนี่ยแสบดากเนี่ย
จัดเลยดีกว่า
นี่เป็นไงเขาต้อนรับเราด้วยพี่นิกโอ้
ครับผม <laughs>
เฮ้ยนั่งนั่งนั่งเก้าอี้มีนั่ง
เอา
ก่อนนั่งนั่งก่อนมีเมนูเขาอยู่นี่
ทำเป็นลาวเลย
เนี่ยครับเมนู
คนอย่างนี้ครับดูไว้
วันนี้ก็อาจไม่หมดของผมอะ อะไรไม่รู้ผมพังหมดอ่ะพี่ ขอบคุณครับ เฮ้ยหอยสดมีวะ
ตำหอยแครงไง
หอยแครงทำกุ้งสดไหม
นั่นน่ะหอยแครงอ่ะ
ต้องลองทุกอย่าง หอยแครงตำกุ้งสด
<laughs> ทุกอย่างอย่างละหนึ่งใช่ไหม
อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่ง
นี่ครับผมซื้อเนื้อมา กินให้ดูดีกว่า
พี่ตรง อืม
เฮ้ย หอมนะ
พี่
หอมอ่ะ กลิ่นกระเทียม
ครับ
ถึงพริกไทยชัดมากเลย
พี่ตำหอยแครง
เอางั้นแน่นอนอยู่
ตำตีนไก่ ตำกุ้งสด เอาหมูทอดไม่เอาอ่ะ
เอามาดิ
เอาไก่ย่างปีกไก่
ไก่ย่างก็ได้
คอหมูย่าง
กินไหม กินหมดอะช่วงเนี้ยกูหิวเฮ้ยนี่ไงกูยังข้องใจไอ้ ทองม้วนไม่ได้ม้วนอยู่เลยนะ
เขาแล้ว
พี่เขาบอกทองพับครับ
ของเขา
<laughs> เอาจริงคือแบบแรกทองม้วนแต่บอบบี้เขาบอกไม่ได้ทองม้วนครับผมพับ <laughs> กูถึงอะช็อตอะ
ข้าวเหนียว มันจะง่วงนะข้าวเหนียว
<laughs> เดี๋ยวแม่งขับรถกลับบ้านไม่ไหวอีก
เรามาเพื่อความสนุกเราไม่ได้มาอิ่ม
แต่แล้วที่สั่งนะอิ่มไหมแต่
อะไร
เฮ้ยมึงกินดู
อะไร
ทองพับ เกือบม้วน
เนี่ยพี่
ทองพับเกือบม้วน
กรอบ
ใช่ครับ
กรอบ
ครับผม
ไม่กรอบจริงอ่ะกรอบกรอบ ได้ยินป่ะ เอาสักหน่อยครับสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย
เอาเลยครับ
เอาเลยครับผม มาสามเหมือนมาเป็นสิบ <laughs> ผมยังไม่ได้ชิมเลยนี่ไง เนื้อย่างใช่ป่ะพี่
ได้ โคขุนโคขุน
มุรมภาษาชัดๆแต่พี่ จริงอร่อยอร่อยอร่อย
มึงว่ามันแพงอะไรกูว่ามันแพงกับไม้เนี่ย
ไม้แพง
คือปกติทั่วไปอ่ะแต่10 บาทแต่พอเสียบไม้แบบไอ้ที่มีที่จับอย่างเงี้ยขึ้นอีก2 บาท
มาแล้วพี่นิก
ว้าว
ว้าวว้าวแก้ว
จ้วงคอหมูก่อนเลยกูอะ
อืมอร่อยก็บอกว่า อร่อยนะพี่นิก
แต่พี่อร่อยก็บอกว่าอร่อยไม่อร่อยก็ไม่กินแม่ค้านะคะพี่
<laughs>
โจ้มึงสนใจเปล่า
เอออร่อยป่ะพี่
ที่ร้านมีโปรโมชั่นนะจ๊ะ
อะไรบ้างครับปุ๊บ
1 นาทีนะไม่แตกแกทีวีสีค่ะ
เออ
เอาสิ
ส่วนเราหาที่นอนแถวนี้แหละดูทรงแล้ว
โซยโซยโซยพี่นิกโซยโซย ป๊อบอื้อหือ เห็นแล้วน้ำลายแตกอะพี่ เป็นไงพี่
อร่อยอ่ะ
เห็นแล้วน้ำลายอื่นเกินน้ำลายตามเลยผมอะ
ไม่ต้องบรรยายบอกเลย
เอาแล้วผมกินยังไงอะพี่ผมถ่ายอยู่อะเนี่ย
รอไปก่อน
ครับถึงตาพรเทพกินแล้ว โอ้พี่เผ็ดปะ
มาปลาย
เอามาดู
ต้นไม่มาหรอกมาปลายกูบอกเลย
อืม
<laughs> มอไซค์เนี่ยเขาเรียกไล่เบามานะ
อืม
ต้นไม่ค่อยจัดปลายที่จัดชิบหายเลย
จัดจ้าน ดีนะพี่เน็ก
<laughs> หมดคำบรรยายเลย
มันจะเริ่มเผ็ดทีหลัง
<laughs> ก็บอกแล้วมันมาปลาย
เออ
ได้กินแล้วครับ เพื่อคุ้มค่าหลงทางหน่อย <laughs> นิวบอกเพื่อนๆหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น หลงทางครับ
หลงทางยังหาเจอแต่ถ้าหลงเธอต้องทำไงนี่ความ
นี่ พาม <laughs> กินหอยหน่อยครับ
ขาดหอยไม่ได้จริงครับช่องเรา
วันนั้นทำกินเอง วันนี้มาซื้อเขากินครับ เฮ้ยตลาดเนี้ยของกินเยอะมากเลยนะแต่เรามาไม่ค่อยตรงวัน
เขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะ
ใช่
เราต้องมาให้ตรงวันกว่านี้ ครั้งหน้าเดี๋ยวพาเพื่อนมาใหม่เอาแบบจำๆนะ
สาวเลยพี่
ครับ
นี่พี่อร่อยกว่าเราตำดิ
<laughs> ไก่ชิ้นโตๆ
แล้ว
มาปลายปะ มาปลายครับ ของก็เด็ดจริง ตรงนี้ต้องตบของหวานในของข้าวเลย เด็ด
เผ็ดแต่ก็กินนะ เชื่อป่ะพี่นี่เออเผ็ดแต่ก็กินครับมันอร่อยอ่ะ
กินเนี่ย โอ้จัดคำโตๆโชว์เลย คนอย่างโจรไม่กล้าหรอก ลำบากกันคำ
โอ้โห โฟกัสแบบกล้องโฟกัสแบบไม่รู้ว่ากินแล้ว อือหือ อร่อยครับผมดู
หืม เดี๋ยวเงียบๆไม่พูดไม่ใช่อะไรนะ
เผ็ด
กูเผ็ดอยู่ เผ็ดมาก
ครับเราก็รับประทานกันเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วโดสีหน้าพี่นิก เห็น น้องนิว <laughs> ดูผม เท่าไหร่ครับพี่คนสวย505 บาทลดหน่อยได้ไหมครับ ฝากร้านหน่อยนะครับร้านอะไรพี่แซบดูสาก ร้านแซบดูสากครับผมอยู่ตลาดหัวมุม
หัวมุม อร่อยมาก
อร่อยอยากให้มาชิมอ่ะ
นี่ของกินครับ แล้วก็
เด็ดเด็ด
เรียบร้อย ครับผม เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วไปกินของหวาน
ไปหาของหวาน ไป
อ่ะ
ลุย
เดี๋ยวไปกินของหวานกัน
เอาเริ่ม
เฮ้ยตากล้องมึงทำงานดีๆดิมึงอ่ะ
เอาเริ่ม
ไปกินไอติมครับผม
ไปหาของหวานกินดีกว่า อะไรก็ได้ขอเป็นของหวานนะผมอะ
พ่อชุบน้ำตาล
อะไรพี่พ่อชุบ
พ่อชุบ
อะไรอะ
ลูกชุบ
<laughs> แค่นี้ยังกล้าเล่นนะพี่นะ5 บาท 10 บาท5 บาท 10 บาทก็เอาไปลุยดีกว่า
เดินไปเดินไป
สวัสดีครับ
ชุบหน่อยครับ
ขายยังไงครับ
มี30ก็มีครับ40 50
อ๋อ 50
เอาถ้าตักเองได้ไหม
อ๋อ50แหละรวมกันแล้วจบยังไงมึงก็เอาทุกอย่างอยู่ดี
อ๋อ อ๋อ เอา อะไร
กูอ่ะเป็นสันดานที่เอากระเป๋าเหน็บตูดแล้ววันเนี้ยเสือกเอานี้มา
อ่า เออ
แล้วทีนี้มันไปอยู่ตูดกูก็หายกระเป๋าตังค์กูหาย บ้าเปล่าวะ
พี่หลงลืมพี่ยังว่าแหละฝากร้านหน่อยนะครับร้านลูกชุบใช่ป่ะพี่นิก
ลูกชุบครับลูกชุบ
ร้านลูกชุบนี่ครับ อยู่ตรงตลาด หัวมุม
หัวมุม
ไปกันต่อไปกันต่อ อะไรพี่พลุงพลังนะโอ้ให้มัน
ขนอย่างกูนี่ไงมึงเห็นไหมเนี่ย นี่
เอ้ยเอาเลยเหรอพี่
เอาเลยกูเผ็ด
เอาไป
รอทำไมอ่ะ
เดี๋ยวหลบทางเขาหน่อยเดี๋ยวเขาตามเอา
เดินไปด้วยเดเดินไปด้วยเดนี่เผ็ดแล้วกินพริกอีก
อืม อืม
เพิ่มมึง
อูมามิอูมามิ
อร่อยอ่ะ
ก็อร่อยเลยพี่
จะไม่กินนานแล้ว
ผมชอบอยู่แล้วขนมลูกชุบอะ
มึงเอาลูกอะไร
อะไรก็ได้พี่รสชาติมันน่าจะเหมือนกันอะ
เมียงฝากมาป่ะ
อะไรพี่
หัวใจอ่ะ
เฮ้ยไม่มีโสดครับผมโสด อือหือ มันโคตรหวาน เขาทำมาจากอะไรถั่วเหลืองปะ
ถั่วเหลืองบดครับ ครับผม
แล้วก็
ได้เวลาสมควรสมควร
แล้วก็อิ่มน้ำสำราญไปแล้วครับ
กราบลาพ่อแม่พี่น้อง
นี่ยังไงก็
เหมือนจะไปออกรบยังไงไม่รู้ กราบลาพ่อแม่พี่น้อง ครับผม
ร้อน
เราอิ่มแล้ว แล้วก็อาหารที่ตลาดนี้อร่อยทุกอย่างครับผม
อร่อยอร่อยทุกอย่างครับแต่เสียดายเรามาดึกไปพี่
ใช่
ถ้าเรามาไวกว่านี้นะโหยเพียบเลยพี่
บันเทิงบอกเลยบันเทิง
สาวนะเพียบ
กูอะบันเทิง
<laughs>
ได้เริงเร็วกูอะ
อ๋อ โอ้ไป
ครับผมกลับบ้านแล้วครับผม
ไป
บ๊ายบายโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย